ถ้าหากว่าพูดถึงผู้เล่นที่มีความเร็วอันดับต้นๆของลีก คุณจะนึกถึงใคร รัสเซลเวสต์บรูกในสมัย peak ๆโดโนแวนมิเชล หรืออาจจะเป็นจอห์นวอล แต่ตอนนี้นะครับ มีผู้เล่นคนหนึ่งที่อายุน้อยและกำลังเป็นคนที่แบกทีมซาคราเมนโตคิงอยู่ ความเร็วของเขานั้นมันอาจจะพอๆกับรัสเซลเวสต์บรูกในช่วงที่อยู่โอคลาโฮมาซิตี้ด้วยซ้ำ แต่เขากลับไม่ได้มีชื่อติดในออลสตาร์ปีนี้ และที่ผ่านๆมาเขาก็ยังไม่เคยได้สัมผัสความรู้สึกติดทีมออลสตาร์เลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาคนนี้นะครับมีชื่อว่า De'Aaron Fox ในตอนนี้เนี่ยเขากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ทำแต้มเนี่ยขึ้นหลักเลข 3 ให้เราได้เห็นกันหลายต่อหลายรอบในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้ เขาเป็นผู้เล่นที่มีการพัฒนาการที่ไวมากๆ เรียกได้ว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว ฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามาในลีก หลังจากถูกดราฟเข้ามาในอันดับที่ 5 ในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 โดยทีม Sacramento Kings ทีนี้แหละครับ เขาได้ลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมทันทีในฤดูกาลแรกของเขา เขาเนี่ยทำแต้มเฉลี่ยเพียงแค่ 11.6 แต้มต่อเกม 4.4 แอสซิสต์เท่านั้นเอง ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ในวงการบาสเกตบอล แต่ใครจะเชื่อล่ะครับ ในฤดูกาลต่อมาผลงานของเขามันกระโดดไปอยู่ที่ 17.3 แต้มต่อเกม 7.3 แอสซิสต์ เรียกได้ว่าพัฒนาการแบบเห็นได้ชัด ก้าวขึ้นมาเป็น point guard ตัวหลักของทีมอย่างสมบูรณ์ จากทั้งฤดูกาลที่เขาลงสนามไป 81 เกม และเป็นตัวจริงทั้ง 81 เกม แต่เนื่องจากคิงในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีผู้เล่นที่เก่งกาจอะไรมากมายนัก ก็จะมีแต่รุ่นพี่ของเขาอย่างบัดดี้ฮิลที่เข้ามาร่วมทีมคิงก่อนหน้าเขา 1 ฤดูกาลเท่านั้นเอง แล้วในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ผลงานของเขามันก็ก้าวกระโดดขึ้นไปอีกขั้น ด้วยผลงานที่แตะ 20 แต้มต่อเกมแล้ว ในตอนนี้เขาทำแต้มเฉลี่ยอยู่ที่ 21.1 แต้มต่อเกม 6.9 แอสซิสต์ เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นระดับธรรมดาธรรมดาอีกแล้ว แต่เขาเป็นอีกคนที่น่าจับตามองมากๆ ในปัจจุบันนะครับ ฟ็อกกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง เรียกได้ว่าเป็นสมองของ Sacramento Kings เลยก็ว่าได้ ถึงตรงนี้แล้วจะขอพูดถึงทีม Sacramento Kings สักหน่อยนะครับ ถ้าหากเปรียบว่า De'Aaron Fox เป็นเหมือนกับสมองของทีม ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็เปรียบเสมือนแขนและขา มีบทบาทกันทุกคน ในตอนนี้เนี่ยผู้เล่นของคิงคนอื่นก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ระดับที่เรียกว่าโอเคเช่นกัน แต่ผู้เล่นที่กำลังโรยลาอย่างแฮร์ริสันบาร์นั้นก็ไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างคงที่อีกต่อไปแล้ว อย่างที่บอกไปล่ะครับว่าบัดดี้ฮิลในตอนนี้กำลังแสดงให้เราเห็นว่าความแม่นในระยะ 3 แต้มของเขานั้น มันก็เหลือร้ายเหมือนกัน และผู้เล่นอย่างริชอนโฮมก็เป็นผู้เล่นที่แสดงฟอร์มออกมาได้ในฤดูกาลนี้อย่างโอเคเช่นกัน แต่ที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นั่นก็คือไทริส ฮาริเบอร์ตัน ซึ่งเป็นผู้เล่น rookie ในฤดูกาลนี้ นอกจากลาเมโลบอลและแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแล้วที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยม ไทริส เฮลิเบอร์ตันคนนี้แหละครับ ก็เป็น rookie อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก น่าเสียดายที่ว่าตอนนี้โดยรวมแล้วคิงยังคงทำไม่ได้ดีเท่าที่ควร สถานะของทีมในตอนนี้จึงเป็นทีมที่ลุ้นเข้าเพย์ออฟเท่านั้นเอง แต่ถ้าพวกเขาสามารถจบในอันดับที่ 7 ถึง 10 หลังจากครบ 72 เกมในฤดูกาลปกติ พวกเขาก็จะมีสิทธิ์ได้เข้าไปเล่นในรอบเพย์อินเพื่อแย่งชิงตำแหน่งในการเข้าไปเล่นเพย์ออฟนั่นเอง สำหรับ De'Aaron Fox นะครับ อย่างที่ได้บอกไปผลงานของเขาเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆ และมันยังดีกว่านี้ได้อีก ไม่ช้าก็เร็ว ยังไงเขาก็ต้องเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ติดออลสตาร์อย่างแน่นอน point guard อายุน้อยคนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับความสนใจจากแวดวงบาสเกตบอลเท่าที่ควร เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่น underrated คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ หากว่าเขาเนี่ยไม่ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานไปเสียก่อน ซึ่งเราก็หวังให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเดอันเดฟ็อกในตอนนี้เนี่ยก็ถูกรบกวนด้วยอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอยู่เป็นระยะระยะ เราก็อาจจะได้เห็นพัฒนาการของเขาและฟอร์มการเล่นที่พัฒนามากกว่านี้ขึ้นไปอีก สำหรับคลิปของ NBA SeriousBasket ในตอนนี้เนี่ยก็จบลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ